ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ผลการแข่งขันออกมาพลิกล็อกกันแบบฟ้าถล่มแผ่นดินทลายเลยก็ว่าได้สำหรับเกมที่แมนยูบุกไปแพ้กับยังบอยเบิร์นหนึ่งประตูต่อสองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกก่อนเกมที่ไม่มีใครคาดว่าบทสรุปของเกมจะออกมาแบบนี้แต่ทว่าเกมนี้นะครับมีเรื่องดราม่าจนทำให้ผลแข่งขันออกมาแบบผิดคาดเกมค่ำคืนแห่งความผิดหวังของแฟนผีมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างวันนี้ขอบสนามจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับเริ่มต้นกันที่การจัดทัพของโอเลกุน่าโซชาในเกมนัดนี้ครับเปลี่ยนแปลงทีมจากเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสามตำแหน่งไล่เรียงตั้งแต่ตำแหน่งโกยังคงใช้ดาวิดเดเคอาออกสตาร์ทเป็นมือหนึ่งส่วนแผงหลังปรับเปลี่ยนมาใช้วิกตอร์ลินเดเลิฟยืนเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กคู่กับแฮร์รี่แม็กควายขนาบข้างโดยลุคชอและอารอนเบบิสกาถัดมาที่ตำแหน่งกองกลางครับเกมนี้โซชาเลือกที่จะให้โอกาสดอนนี่ฟานเดอร์เบกเล่นในตำแหน่งคู่กลางรับคู่กับเฟร็ดโดยมีบรูโน่แฟร์นันเดสเป็นจอมทัพเช่นเดิมในส่วนของสามแนวรุกก็เปลี่ยนมาใช้ปอบ็อกบารับหน้าที่สร้างสรรค์เกมฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวานะครับเลือกที่จะให้จาดอนซานโชออกสตาร์ทมาเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องโดยที่กองหน้าตัวเป้ายังคงเป็นขวัญใจแฟนผีอย่าง Ronaldo ที่ถูกส่งมาล่าตะข่ายเปิดหัวมาเริ่มเกมมารูปเกมก็เป็นไปอย่างที่คาดครับผมแมนยูเป็นฝ่ายครองบอลทำเกมรุกบุกเข้าใส่เจ้าบ้านแต่ทว่าอาจจะไม่ถึงกับโหมบุกมากมายอะไรนักแต่เป็นการเข้าทำตามจังหวะของเกมซึ่งเพียงโอกาสแรกที่ทัพปีศาจแดงได้ทักทายก็กลายเป็นประตูขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ทันทีบรูโน่แฟร์นันเดสเปิดซ้ายก้อยสุดเหนือชั้นเข้าไปในกรอบเขตโทษให้ Ronaldo เข้าไปซัดลอดดากผ่านในด่านทีมเจ้าบ้านไปนาทีสิบสามขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งการเริ่มต้นด้วยการได้ประตูออกนำเร็วทำให้อะไรอะไรก็ดูเหมือนว่าจะเข้าทางฝั่งแมนยูเพราะว่ารูปเกมได้ประตูขึ้นนำปุ๊บก็ยังคงเป็นปีศาจแดงนะครับที่ครองเกมได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนเป็นฝ่ายที่ทำเกมบุกกดดันอยู่ตลอดแม้ว่าฝั่งเจ้าบ้านจะมีโอกาสตอบโต้จากจังหวะสวนกลับแต่มันก็ไม่ถึงกับสร้างปัญหาให้เกมรับของฝั่งแมนยูเท่าไหร่นักแต่ทว่าจุดเปลี่ยนของเกมนี้นะครับเกิดขึ้นนาทีสามสิบห้าจากจังหวะที่อารอนวันบิซาก้าจับบอลพลาดก่อนจะพยายามเข้าไปแย่งบอลคืนแต่กลายเป็นว่าจังหวะนั้นเจ้าตัวไปเปิดปุ่มใส่ข้อเท้าของแข้งยังบอยเบิร์นแบบเต็มๆและก็ทำให้ผู้ตัดสินนะครับต้องชูใบแดงไล่ออกจากสนามทันทีซึ่งหลังจากนั้นฝั่งเจ้าบ้านก็แสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าต้องการเดินหน้าเพื่อทวงประตูคืนจนกลับกลายเป็นว่าจบครึ่งแรกยังบอยเบิร์นมีโอกาสยิงไปแปดครั้งในขณะที่ฝั่งแมนยูมีโอกาสยิงเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นซึ่งการแก้เกมของโซชาตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังนะครับเลือกที่จะเปลี่ยนราฟาเอลวารานลงมาแทนดอนนี่ฟานเดอร์เบกเท่ากับว่าแมนยูจะปรับระบบมาใช้แผนหลังห้าซึ่งแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าต้องการจะรักษาสกอร์ หนึ่งศูนย์ ไปจนจบเกมให้ได้ซึ่งแท็กติกที่โซชาใช้ในช่วงครึ่งหลังนะครับคือการให้ลูกทีมถอยลงมาตั้งเกมรับค่อนข้างต่ำและก็รอจังหวะฉาบฉวยในการสวนกลับแต่กลับกลายเป็นว่าโอกาสที่ฝั่งปีศาจแดงจะได้ตอบโต้แทบจะไม่มีให้เห็นและก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านยังบอยนะครับที่โหมบุกอย่างหนักจนกระทั่งความพยายามของพวกยังบอยเป็นผลจนได้หลังมาได้ประตูตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในนาทีที่หกสิบ สิบหก ซึ่งหลังจากโดนตีเสมอนะครับโซชาก็เลือกที่จะขยับปรับเปลี่ยนทีมอีกครั้งแต่กลายเป็นว่าคนที่ถูกเปลี่ยนออกกลับเป็นสองตัวความหวังในการทำประตูของทีมอย่าง Ronaldo และบรูโน่เฟร์นันเดสอย่างนั้นซึ่งคนที่ถูกเปลี่ยนลงมาแทนก็คือเจสซี่ลินการ์ดและเนมันยามาติดซึ่งเมื่อแฟนๆได้เห็นการเปลี่ยนตัวแบบนี้นะครับมันก็สร้างความงุนงงไปพอสมควรเพราะมันไม่ใช่การแก้เกมเพื่อหวังจะพาทีมกลับมาเก็บชัยชนะแต่ดูเหมือนว่านะโอเล่จะพอใจที่ผลเสมอในเกมนี้ซะมากกว่าซึ่งรูปเกมหลังจากนั้นนะครับก็เป็นไปตามที่โซชาแก้เกมลงมาเมื่อไม่มีแข่งเกมรุกคอยกดดันเกมรับยังบอยก็เท่ากับว่าเปิดโอกาสให้ฝั่งเจ้าบ้านพับสนามบุกอยู่ฝ่ายเดียวและทัพปีศาจแดงก็เหมือนจะสามารถรักษาผลสกอร์นี้ไว้ได้ก่อนที่ช่วงท้ายเกมนะครับโซชาจะแก้เกมอีกครั้งด้วยการส่งกองหน้าอย่างอองโตนี่มาซิยาวลงสนามแต่ทว่าเวลาที่เหลืออยู่น้อยเกินมาซิยาวไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้มิหนำซ้ำยังเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่พยายามโหมบุกอย่างหนักเพื่อหวังเป็นผู้ชนะและความพยายามของยังบอยก็มาเป็นผลจนได้ครับนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาเจสซี่ลินการ์ดดันส่งบอลคืนหลังพลาดจนทำให้จอร์แดนซีบาเชอร์นะครับหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงผ่านมือ เด เค อาร์ กลายเป็นยังบอยที่พลิกนรกกลับมาเป็นฝ่ายเก็บชัยได้ไปซะอย่างนั้นจริงอยู่ที่ความพ่ายแพ้ในเกมนี้มันมีที่มาจากความผิดพลาดของแข้งปีศาจแดงไม่ว่าจะเป็นใบแดงของอารอน วานบิซาก้าหรือจังหวะส่งคืนหลังพลาดของลินการ์ดแต่ทว่าคนที่ต้องรับผิดชอบผลการแข่งขันของเกมนี้ไปเต็มๆคงหนีไม่พ้นโอเลกุน่าโซชาเพราะว่าเจ้าตัวเลือกจะให้ลูกทีมถอยต่ำมาตั้งรับต่ำตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังทั้งที่ศักยภาพผู้เล่นในทีมสามารถจะเป็นฝ่ายครองเกมไปตามจังหวะของตัวเองได้ซึ่งการแก้เกมของเขาแต่ละครั้งแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าต้องการเน้นเกมรับแต่พอผลการแข่งขันไม่เป็นอย่างที่หวังเขาคือคนที่ต้องรับผิดชอบและแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจและเชื่อว่าแฟนผีจับจ้องเป็นพิเศษในเกมนัดนี้นะครับคือการได้โอกาสของดอนนี่ฟานเดอร์เบกกับการลงมาเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับแต่ว่ากันตามตรงนะครับอาจจะยังไม่ได้เห็นผลงานของดาวเตะรายนี้แบบชัดเจนจะแจ้งแจ่มแจ้งแดงแจ๋สักเท่าไหร่เพราะพี่แกนะครับผมมีเวลาเสนอหน้าอยู่ในสนามเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มการเล่นของฟานเดอร์เบกยังคงไม่สามารถแสดงให้เห็นว่าเขาจะสามารถยกระดับฟอร์มการเล่นก้าวไปเป็นกำลังสำคัญของทีมได้การสร้างสรรค์เกมจากหลังไปหน้ายังไม่ถึงกับลื่นไหลแถมยังมีปัญหาให้ต้องห่วงกับจังหวะการเล่นเกมรับที่ยังไม่สามารถตัดเกมของคู่แข่งได้แต่ในจุดนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าฟานเดอร์เบกไม่ใช่นักเตะที่เด่นเรื่องเกมรับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วการถูกจับมาเล่นตำแหน่งนี้ดูเหมือนว่าเป็นการลดทอนศักยภาพของเขาซะมากกว่าซึ่งเมื่อมองไปถึงอนาคตนะครับของฟานเดอร์เบกในสีเสื้อแมนยูหากเจ้าตัวมีโอกาสแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถฉายฟอร์มได้เข้าตาอยู่แบบนี้แล้วก็อนาคตกับทัพปีศาจแดงอาจจะเริ่มสั่นคลอนแล้วก็เป็นได้นะครับเนี่ยซึ่งอีกหนึ่งจุดที่เหล่าเรดอาร์มี่จับตามองเป็นพิเศษคงจะเป็นการเฝ้าดูฟอร์ม Ronaldo กับการลงเล่นให้กับแมนยูเป็นเกมที่สองซึ่งฟอร์มโดยรวมก็คงต้องบอกว่ายังไม่ได้เห็นอะไรจาก ซี อาร์ เซเว่น มากมายเท่าไหร่นักเพราะตั้งแต่ที่แมนยูนะครับเหลือผู้เล่นสิบคนก็เป็นฝ่ายที่ต้องเล่นเกมรับเป็นหลักอย่างเดียวในส่วนของการมีส่วนร่วมกับเกมแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็น Ronaldo ในเวอร์ชั่นเจ้าความเร็วโชว์ skill สับขาหลอกคู่แข่งมาในสมัยวัยหนุ่มแต่ทว่าหนึ่งประตูที่เจ้าตัวยิงได้ในเกมนัดนี้ยังคงแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในตัวเขาได้เป็นอย่างดีกับการมีจิตวิญญาณความเป็นเพชฌฆาตที่ไม่ต้องมีโอกาสมากมายเขาเพียงแค่ครั้งเดียวก็สามารถเลี้ยวเข้าประตูได้ไม่เพียงเท่านั้นนะครับเจ้าตัวยังคงแสดงให้เห็นถึงว่าความเป็นนักเตะที่ถูกโฉลกกับการเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะวันหนึ่งประตูที่ยิงได้ในเกมนี้นะครับส่งผลให้ Ronaldo ยิงประตูในรายการ ยู ซี แอล ไปมากมายถึง หนึ่ง ร้อยสามสิบห้า ประตู เป็นผู้นำในอันดับดาวซัลโวตลอดกาลของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคนปัจจุบัน ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าทัพปีศาจแดงจะเปิดหัวเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกด้วยผลการแข่งขันที่ไม่น่าประทับใจ กับการเริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้กับทีมที่ดูจะมาตรฐานต่ำสุดของกลุ่มอย่างยังบอย แต่ก็ยังมีเกมให้เก็บคะแนนอีกถึง ห้า นัดหลังจากนี้ ซึ่งพวกเขาจะสามารถเก็บ สิบห้า คะแนนเต็มได้หรือไม่ การมี Ronaldo จะสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือเปล่า ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแหละครับ และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ